สวัสดีค่ะสายรุ้งเองค่ะวันนี้มาแจ้งข่าวชาวไร่อ้อยนะคะซึ่งก็มีครม.เห็นชอบราคาอ้อยขั้นต้นปี หกเจ็ดทับหกแปด ความหวาน สิบ ซี ซี เอส นะคะที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาทต่อตันเดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดพร้อมกันค่ะว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะก็ได้เปิดเผยว่าที่ประชุมครม.เมื่อวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดมีมติเห็นชอบกำหนดราคาอ้อยขั้นต้นและผลตอบแทนการผลิตและจำหน่ายน้ำตาลทรายขั้นต้นฤดูการผลิตปี หกเจ็ดทับหกแปด ทั้ง เก้า เขตคำนวณราคาอ้อยเป็นราคาเดียวกันทั่วประเทศนะคะตามที่กระทรวงอุตสาหกรรมเสนอประกอบด้วย หนึ่ง ราคาอ้อยขั้นต้นฤดูการผลิตปี หกเจ็ดทับหกแปด ในอัตรา หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาทต่อตันอ้อยณระดับความหวานที่ สิบ ซี ซี เอส ค่ะหรือเท่ากับร้อยละ เก้าสิบจุดศูนย์หนึ่ง ของประมาณการราคาอ้อยเฉลี่ยทั่วประเทศก็คือ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบแปดบาทหกสิบเก้า สตางค์ต่อตันอ้อยนั่นเองนะคะและกำหนดอัตราขึ้นลงของราคาอ้อยเท่ากับ หกสิบเก้าจุด หกสิบเก้าจุดหกสิบ สตางค์นะคะ ต่อ หนึ่ง หน่วย ซี ซี เอส นั่นเองค่ะ สอง ค่ะก็คือผลตอบแทนการผลิตและจำหน่ายน้ำตาลทรายขั้นต้นฤดูการผลิตปี หกเจ็ดทับหกแปด เท่ากับ สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทสิบสี่ สตางค์ต่อตันอ้อยทั้งนี้เสนอดังข้อเสนอดังกล่าวนะคะส่วนราชการที่เกี่ยวข้องได้พิจารณาแล้วไม่ขัดข้องค่ะและเห็นชอบตามที่กระทรวงอุตสาหกรรมเสนอ ในขณะที่ความเห็นเพิ่มมีความเห็นเพิ่มเติมนะคะว่าควรพิจารณามาตรการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตอ้อยโดยเฉพาะในเขตที่มีผลผลิตคุณภาพต่ำกว่าเขตอื่นโดยการส่งเสริมเทคโนโลยีและนวัตกรรมเช่นการสนับสนุนเครื่องจักรกลการเกษตรเพื่อลดต้นทุนแรงงานและก็ระยะเวลาการผลิตพร้อมทั้งส่งเสริมการตัดอ้อยสดแทนการเผาอ้อยและก็เร่งศึกษาแนวทางการกำหนดราคาอ้อยและผลตอบแทนการผลิตและจำหน่ายน้ำตาลทรายขั้นต้นที่แตกต่างกันตามเขตการผลิตเพื่อให้ราคาอ้อยและน้ำตาลทราย ที่ถูกกำหนดมีความเป็นธรรมและก็สะท้อนความสามารถในการผลิตที่แท้จริงของแต่ละพื้นที่ค่ะ รวมทั้งการคำนวณต้นทุนการผลิตอ้อยและน้ำตาลที่ถูกต้องและเป็นที่ยอมรับนะคะนอกจากนั้นควรพิจารณามาตรการเพิ่มมูลค่าของอุตสาหกรรมโดยการพัฒนาผลิตภัณฑ์มูลค่าสูงต่อยอดจากอ้อยก็อย่างเช่นการพัฒนาเทคโนโลยีชีวภาพเคมีเคมีภัณฑ์และนวัตกรรมอาหารนั่นเองซึ่งจะสนับสนุนการกำหนดราคาอ้อยขั้นต้นให้มีความเหมาะสมและเป็นธรรมซึ่งเป็นการส่งเสริมความยั่งยืนในระยะยาวของอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลไทยนั่นเองค่ะ